งบประมาณ รายจ่ายของประเทศที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างสังคมที่แข็งแกร่ง การทุจริตไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายทางการเงิน แต่ยังสร้างความเสื่อมในด้านสังคม เศรษฐกิจและการเมืองอย่างลึกซึ้ง สังคมอ่อนแอ เมื่อมีความไม่เป็นธรรม เศรษฐกิจเสียหายจากการสูญเสียงบประมาณ และการเมืองที่อ่อนแอลง เนื่องจากขาดความไว้วางใจ เนื่องจากผลกระทบด้านสังคมและการเมือง การทุจริตส่งผลกระทบโดยตรงกับงบประมาณพัฒนาประเทศ เช่น การจ่ายสินบนที่ 5% ทำให้สูญเสียงบประมาณไป 59,630 ล้านบาท และ 15% ที่ทำให้สูญเสีย 148,830 ล้านบาท เงินสินบนเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงบ้านเอื้ออาทรสำหรับประชาชนได้เป็นจำนวนมาก การสูญเสียที่ 5% สามารถสร้างบ้านได้ถึง 198,767 หลัง และการสูญเสียที่ 15% สร้างได้ถึง 496,100 หลัง กล่าวโดยสรุปปัญหาการทุจริตก่อให้เกิดความเสื่อมในด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง โดยมีรูปแบบที่ซับซ้อน ยากแก่การตรวจสอบมากขึ้น ดังนั้นจึงควรให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญ ประเภทสาเหตุ และผลกระทบของการทุจริต รวมถึงสถานการณ์ปัจจุบัน เกี่ยวกับการทุจริตในประเทศไทย เพื่อให้รู้เท่าทันสถานการณ์ดังกล่าว หากเราไม่มีการทุจริต งบประมาณสามารถนำไปใช้สร้างสังคมที่ดีขึ้นได้ การให้ความรู้เกี่ยวกับการทุจริต ช่วยให้เรารู้ทัน และสามารถป้องกันผลกระทบในสังคม เศรษฐกิจและการเมือง